อ่ะหลบพ่อเขาไม่ถนัดเอาหลบออกมา
เป็นไงล่ะเออเหอะดูฝีมือพ่อเป็นไงล่ะนี่ได้แน่
เดี๋ยว
ใจเย็นลูกใจเย็น
มันต้องได้ห้าดอกเลยเหรอ
ห้าดอกต้องได้สี่ดอก
อ๋อได้สี่ดอกโอเค
อย่าให้แม่ต้องโมโห
อะไรเดี๋ยวที่แม่ต้องได้ปลาเองนะลบ
อย่าให้แม่ต้องลงมือเอง แรง
หนึ่ง สอง สาม
เอาให้ได้ เย้ เย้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 ได้แล้วเล็กได้แล้ว
อเล็ก
เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรให้ตัวเดียวให้
ให้แต่เด็ก
มา
ให้อเล็กให้อเล็กอันนี้ให้อเล็กลูก
เอามีตัวไหนลูกเอาตัวไหน เอาตัวสีน้ำตาลใช่ไหม
เดินลงมาเลยโดดลงมารันทำได้เฮ้ยอย่าโอ้เก่งมากรัน
ข้างล่างเนี่ย อ่ะสีอะไรอ๋ออันนี้ใช่ไหมสีนี้ใช่ไหม อันนั้นใช่ไหมโอเค
พอแล้วลูกพอแล้วลูก
พอแล้วได้คนละตัวแล้วนี่อะไร
ได้คนละตัวคนละตัว พอแล้วพอแล้วลูก
รัน สองตัวนี่400เลยนะ
ขออีกตัวนึงได้ไหม
นี่เดี๋ยวอาพาไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราซื้อแบบนี้ไปไว้ที่บ้านแล้วเราไปปาที่บ้าน
เล่นกันที่บ้านเดี๋ยว
เดี๋ยว
อาเป่าลูกโป่งเยอะๆ
เดี๋ยวอาเป่าลูกโป่งให้เดี๋ยวอาขายตั๋วให้เลยอาขายให้ตั๋วให้ปาละ20 บาท เดี๋ยวไปปาที่บ้าน
เอางั้นเดี๋ยวพ่อเอาตัวนู้นไปทิ้งนะพ่อตัวนู้นไปทิ้งแล้วเราเอาตัวใหม่
ได้คนละตัวแล้วลูก
พอแล้วลูก
อเล็กก็ได้ตัวอลันก็ได้ตัวโอเคไหม
กลับได้แล้วไปที่อื่นบ้างไป
บ้างไปที่อื่นบ้างมีเกมอื่นอีกมีเกมอื่นให้เล่นอีก
ใช่
มีนี่
หนูขอไปซื้อไอติมหน่อย
ไอ้ติมไปไหนแล้วเมื่อกี้ จริงเหรอ กินไอติมอีก
เหนื่อยเลย
ก็ยังดีที่ได้ สุดยอดสุดยอด
อันนี้เอานู้นเหรอเอานู้นเหรอโอ้ยตัวโบราณเหรอ เอามาที่ตังก่อน
เอาไปที่ตังก่อนนะอันนี้จ่ายแล้ว
ไป
เอาคืนนั้น นี่มันคืนนี้ก่อนมันจะละลายแล้วเนี่ย
เฮ้ย ลมลมลม ลมมั้ง ลืมถ่ายไว้เมื่อกี้
ไม่มีใครอยู่ด้วย
เพราะมันเลื่อนอีกอะต้องถ่าย